สด ฝีมือฝีไม้ลายมือประณีตนะคะ จะเบิกบายสี จะเบิกบายสี ขอเชิญถวยเทพเทวาและเบื้องบน ขอเชิญถวยเทพเทวาและเบื้องบนจะเปิดบายสี มงคลมาช่วยกันดล บันดาลเอ้ยเอ้ยช่อ อันชัน จะเปิดผ้าที่เขาพัน แม่บายสี ออกมาดู เอ้ยเอ้ยช่อ เกรนู ตามตำรับของครู ที่เราได้รู้ เรียนมา ดึง คอยดึง คอยจับ ดึงคอยดึงคอยจับ จับ ขยับมาเบาไม่ว่าใบสี ของแก่หรือสาวไม่ว่าใบสี ของแก่หรือสาวไม่ให้ของเขา ลอย รา ไม่ได้ พูดเท็จเคยสังเกตเรื่อยมา ไม่ได้ พูดเท็จเคยสังเกตเรื่อยมา ถ้าเป็นใบสี คนชรา ดูแล้วก็เลื ชื่นใจ เอ้ยชอบลำไย ถ้าเป็นใบสี ไม่เขาเปิดกันให้ แดงแดง วันนี้ไม่รู้ว่าแม่ใบสี ยังอยู่ในงานนี้หรือเปล่านะคะ ใครหนอเป็นคนช่างตกช่างแต่งใบสีต้นนี้ ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิง หรือเป็นผู้ชาย หรือจะเป็นคนหนุ่มหรือคนสาว ยังอยู่ในงานหรือเปล่าละจ๊ะหรือจะเป็นแม่ไม้ก็ไม่รู้สิ
ดึง ค่อยดึงค่อยจับ ดึง ค่อยดึงค่อยจับ จับ ขยับเบาๆไม่ว่าใบสี คนแก่หรือสาวไม่ว่าใบสีคนแก่หรือสาวไม่ให้ของเขา โดย เวลา ไม่ได้พูดเท็จเคยสังเกตเรื่อยมา ไม่ได้ พูดเท็จเคยสังเกตเรื่อยมา ถ้าเป็นใบสี คนชนะ ดูแล้วก็น่า ชื่นใจ เอ้ยเอ้ยชอบลำไย ถ้าเป็นใบสี แม่ไม้เขาเปิดกันให้ แดงแดง
เป็นใบสีอะไรคะท่านนายก <laughs> จะเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชายก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ โอ้ยยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้คนทำใบสีเนี่ยค่ะ ไม่อยู่ในงานนะ
มอง ก็มองก็เมื่อ มอง ก็มองก็เมื่อ เมื่อ เฝ้าเมื่อมองตา อยากจะทักอยากจะถามอยากจะทักอยากจะถามแม่
สีคนงาม ไม่เบา บายสีคนแก่ต้องค่อยค่อยแก่ค่อยเก่า บายสีคนแก่ต้องค่อยค่อยแก่ ค่อยเก่าถ้าเป็นบายสี สาวสาวต้องค่อยค่อยเล่า ค่อยลอเมยเอ้ยชอบ ไม่ยอมแม่ แม่ไปนอนชม ก็กลัวไม่สมหัวใจ เอ้ยเอ้ยชอบ มาไลถ้าเป็นไม่สี แม่ไม้เขาเปิดกันให้ อย่างสบายเอ้ย
แล้วไง
เอ้ยชอ
ทำไมเรา
บ บายนี้ได้
ทำไม
ถ้าเป็นไม่สี กระเทย
อ้าว
แล้วหมอจะเปิดแล้วก็ยังไง
เราเปิดยังไงเราไปสี่กระเทยน่ะ
วันนี้แม่
ดีนะที่เขาไม่อยู่
แม่ใบสีเป็นกระเทยด้วยละสิ
ของแท้
จะเปิดยังไงล่ะเนี่ย
ก็เปิดไปแล้วล่ะกระเทยก็เปิดเปิดทุกเพศทุกวัย
ดีนะเจ้าของเขาไม่อยู่เนี่ย
ครับ
มอง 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 เมื่อเฝ้ามาเฝ้าตามอยากจะทักอยากจะถามอยากจะทักอยากจะถามแม่สีคนนั้น ไม่เบา บายสีคนแก่ต้องค่อยค่อยแก่ค่อยเกลา บายสีคนแก่ต้องค่อยค่อยแก่ค่อยเกลาถ้าเป็นไม้สี สาวสาวต้องค่อยค่อยเล่า ค่อยลอ
จ้า
เอ้ย เอ้ยชอ
ชอบอะไร
บ ไม่ยอมอยากแบกไปนอกชมก็กลัวไม่สม หัวใจ เอ้ยเอ้ยชอบมา ไล
จ้ะ
ถ้าเป็นไม่สี แม่ไม้เขาเปิดกันให้ อย่างสบาย
ไม่ใช่
เอ้ยชอบใบ เตย
เป็นไง
ถ้าเป็นใบสี กระเทยแล้วหมอไอ้สอนจะเปิดก็ยังไง
เปิดได้เปิดได้
เปิดได้เหรอ
เปิดได้
ใบสีกระเทยเนี่ยนะ
ได้
อ๋อ
เปิดเปิดคนละท่ากันไปสี่สาว
มันคนละท่ากันใช่ไหม
จ้า